กล่องอีหยังเนาะมาวางไว้หน้าบ้านนี่ อ่า แอลมีกล่องส่งมาจากเมืองไทยจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะว่า ข้างในมันอีหยังเนาะไปเดี๋ยวเฮาไปแกะกล่องกันจ้า สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้มาเจอกับแอลอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆเห็นบ่จ้าอีหยังนี่อันนี้ก็คือกล่องพัสดุจากเมืองไทยจ้าเพื่อน เฒ่าแม่ส่งมาให้เฒ่าแม่ส่งมาให้จากเมืองไทยเดี๋ยวเขามาเปิดเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะว่าในกล่องนี้แม่ส่งหยังมาให้แอลเนาะจ้านะคะกล่องนี้ส่งมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเดือนห้านะคะส่งตั้งแต่เดือนที่แล้วมื้อนี้วันที่ห้าเดือนหกนะคะก็ใช้เวลาในการส่งกับอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้าเนาะนะคะบ่บ่เจ็ดมื้อกับสิบมื้อถ้าส่งเร็วนะคะก็ express เนาะจ้าเนาะก็ส่งราวๆสามมื้อแต่ว่า ค่าส่งมันก็แตกต่างกัน อันนี้ก็โอเคจ้ะนะคะ มาฮอดมือแอลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะว่า ในกล่องนี้มีอีหยังแหน่ <coughs> กินออกกินออกแต่ว่ามันทุเรียนหรอกจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะแกะพร้อมกันเลยจ้าเพื่อนจ้า อืม กล่องพัสดุจากประเทศไทยนะคะ จากร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดส่งมาเยอรมันจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะทำการกล่องยังสภาพดีๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆบ่พังบ่ผุบ่ถูกเปิดนะคะกล่องบ่ถูกเปิดเนาะจ้าเนาะแต่ว่าก็ได้รับการตรวจจากตำรวจภาษีแล้วเนาะจ้านะคะ โอเค อืม โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในกล่องนี้มีอีหยังแอลบอกว่าท่านได้รู้นะว่าแม่เราส่งหยังมาให้แอล <coughs> อ่าน้ำหนักน้ำหนักกันแล้วเล่าหนึ่งหนึ่งกิโลกับอีกหกร้อยขีดจ้ะเพื่อนๆค่ะส่งพันห้าสิบบาทเนาะ เดี๋ยวแอลบ่อยากให้กล่องมันแตกอ่ะเดี๋ยวมัน โอเค <coughs> ทาดา เปิดพ่อเกิดกล้องเหรอจ๊ะเดี๋ยวเปิดกล้อง อืม โอ้ย คอเซียวขาวหออีหยังน้อนี่นะ ผักอบแห้งพะนะผักอบแห้งไม่หว่าปลาร้าบองใช้สำหรับอาหารต้มหรือผัดโดยนำผักอบแห้งแช่น้ำเปล่าเพื่อให้ผักอบแห้งตื่นตัวอ้า เอ้ยเพิ่นทรงอย่างน้อนี่นะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน อืม ของหมักเลย บักม่วงกวนจ้าเพื่อนจ้ามะม่วงกวน อืมแซ่บ อืม แม่เราส่งบักม่วงกวนมาให้แอลแล้วกวนเอง มาแซ่บ เดี๋ยวว่าเบิ่งต่อว่าอีหยัง อืมปิดอย่างดีเลย ว้าว ปิดอย่างดีเลย กินออกกินออกละกินออกละแอลพอจะรู้แล้วว่าอีหยัง แนวมาพร้อมได้เนี่ย โอ้ โอ้ยห่อดีค่ะ เอ้ยห่อดีปะนี่ โอ้สัมพ่อแม่แล้วห่อดี หน้ามันออกเลย เอาเบิ่งกัน อุ๊บลูกแม่โอ้ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ปุยลุยปุยลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย แต่กินแล้วเฮ็ดฮอด เฮ็ดให้คิดถึงข้าวเหนียว โอ้ยกุ้ง น้ำแตกน้ำแตก แซ่บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหอม ป้าที่ดู ห่อมาสองสั้นยังนางยังออกนะนี่ แม่เราห่อมาสองสั้นสามสั้นคุณจ้า อืม โอ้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  ป้าทอหน่อยๆจังสิ เอาเบิ่งกัน โอ้ แม่เราแม่เราส่งกุ้ง <coughs> กุ้งจอมมาให้เอา เฮ้ย อืมอืม อืมจะกินใจข้าวเหนียวได้บาทที่นี่ ห่วยห่วยห่วย ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแตกน้ำแตก น้ำน้ำน้ำโอ้ยกินไหม สวิงลิงโกเลย เดี๋ยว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 อีละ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 ไม่ละแม่ เดี๋ยวเอ้ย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 น้ำน้ำน้ำ น้ำต้องข้ามด้วยนี่ น้ำกุ้งจม โอ้ย อุตส่าห์ส่งขามน้ำขามทะเลมาให้ เอ้ย อืม โอ้ยแซ่บ เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยแอล โอ้ยหิวข้าว เดี๋ยวนะ เทกุ้งจอมใบในแก้วกันจังเพื่อน โอ้ย ข้าวบ่มีข้าวบ่มีบ่มีข้าว แม่เราส่งกุ้งกุ้งจอมมาให้แอล อ่ากุ้งจอมกับส้มปลาหน่อย เอามากิน อยู่นี่ก็เฮ็ดกินได้อยู่จ้ะแต่ว่าหันแม่ส่งมาให้กินสีมือกะ แซ่บกว่ากัน กินแล้วคิดฮอดบ้านคิดฮอดแม่ เอ้ยเดี๋ยวน้ำแตก โอ้ย เออลูกแม่ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยลูกแม่แม่มัน หอมหมดบานเลยนี่จ้ะกุ้งจอมแม่เราส่งกุ้งจอมมาให้แอล แต่แอลขออนุญาต เอาอันนี้ไปทิ้งกับข้าวก่อน โอ้แซ่บ อืม ได้กินกุ้งจอมหล่อคิดฮอดบ้านเลยจ้ะคิดฮอดบ้านเลยคิดฮอดแม่เลยเพราะว่าแม่เราเฮ็ดมักกุ้งจอมขายเฮ็ดปลาแดกขายเฮ็ดส้มปลาน้อยขาย หอมมากมากเลยถามว่าแอลเฮ็ดกินได้บ่เฮ็ดเองได้บ่เฮ็ดเองก็ได้จ้าเพื่อนๆแต่ว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันนะระหว่างของที่แม่เฮ็ดกับของที่เฮาเฮ็ดเอง ความรู้สึกมันแตกต่างกันจ้า <laughs> จะไปยัดกินจะออมกินหรอกจ้า อันนี้ก็คือกุ้งจอมนะคะที่แม่เอาฝากมาให้เฮ็ดส่งมาให้เนาะ ใส่พริกใส่ข้าวเหนียวว้ายแซ่บ ต่อไปอีหยังจ้านี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันต่อ กิน ชะดา ถุงปุ๋ยหน่อย <laughs> ถุงปุ๋ยหน่อยนี่มีหยังเนาะบาดนี่ ถึงปุ๋ยหน่อยทาดาทาดาป้าที่โต แม่เห็นแอลเป็นอ่า เป็นแม่บ้านแม่เลื่อนปานนั้นบ่ <laughs> พิมพ์ขนมดอกจอกจ้าเพื่อน โอ้ my god ผู้ใดมีสูตรขนมดอกจอกแซ่บๆฝากสูตรส่งสูตรให้แอลได้นะคะป้าที่โท <laughs> ซื้ออยู่นี่ก็มีจ้าซื้ออยู่นี่ก็ได้แต่ว่าถ้าส่งมาจากเมืองไทยมันก็โอเคนะคะดีต่อใจเดี๋ยวถ้าแอลมีเวลาเดี๋ยวแอลจะต้องเข้าไปเบิ่งใน YouTube หรือว่าผู้ใดมีสูตรขนมดอกจอกแซ่บๆนะคะเพื่อนๆ เขียนคอมเมนต์ ฝาก ไว้ไว้เลยเดี๋ยวแอลจะลองเฮ็ดเบิ่งแอลบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนะ แต่ว่าแม่ส่งมาให้แอลเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่ง <laughs> พิมพ์ขนมดอกจอก โอเค ต่อไปก็คือโอ้ ทาดา ผ้าขาวม้า อุ้ย บ่ได้นัดแนะกันเลยนะเนี่ยบ่ได้นัดแนะกันเลย ผ้าพันคอ สีไหม เขาก็เสื้อมักกะแลงอย่างเลย บุ้ย คนอะ สุดยอดเลย สวย นี่ แอลได้ผ้าพันคอ สองผืนคุณจ้า นี่โอ้ยงาม <coughs> อู้สวยเอ้ยใส่เก็บเห็ด สุดยอดเลย จ้ะ ต่อไปกะอีหยังเนาะวันนี้ ต่อไปยาเหลือง แม่เราส่งยาเหลืองมาให้แอลสองขวดเพราะว่า อ่าช่วงนี้น้ำมันยาเอ็นยืดมันกำลังออกเนาะอ่ายาเอ็นยืดกำลังออกแอลก็เลยอยากจะเอามาเฮ็ดยาหมองยาเอ็นยืดแอลก็เลยบอกแม่อ่าอยากได้อยากได้แม่แม่แอลอยากได้น้ำมันเหลืองแม่ส่งมาให้แอลได้บ่แม่ส่งมาให้แอลได้จ้าสองขวด นะคะเพื่อน นี่ก็คือของฝากจากเมืองไทยจ้าเพื่อนถึงว่ามันจะบ่ หลายถึงว่ามันจะบ่เป็นปริมาณมากๆนะคะแต่มาสิ่งที่แอลได้มาเนี่ยมันดีต่อใจมันดีต่อใจเฮามันเป็นความสุขนะคะที่แม่ยังคิดฮอดลูก <laughs> ถึงบ่ได้ กลับบ้าน ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจยังไกลกันจ้าเพื่อนนะคะสุขภาพร่างกายนะคะเป็นสิ่งสำคัญดูแลรักษากันไว้ดีๆค่ะเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมัน จะลำบากเนาะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊าย กุ้งจำ น้ำมันเหลือง ดอกพิมพ์ดอกจอก มะม่วงกวน อืม นี่เลยผ้าพันคอปานถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจ้า บ๊ายบาย